สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิก็จะพาทุกๆท่านมาดูวิธีการสานหงส์จากใบลานนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ตอนการทำหงส์นะครับ เมื่อเราได้ใบลานมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัด ตัดด้านข้างออกนะครับ ตัดออกให้ทั้งสองข้างเสมอกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตัดครึ่งครับ เมื่อเราตัดครึ่งเสร็จแล้วก็จะได้เป็นสองเส้นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการสานครับ ม้วนใบลานนะครับ ม้วนมาลักษณะนี้นะครับ นำอีกหนึ่งใบครับ สอดเข้าไปครับ อีกเส้นหนึ่งม้วนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ม้วนด้านบนครับ จับมาแบบนี้นะครับ นำเส้นฝั่งนี้นะครับ สอดเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ดึงครับ ดึงให้แน่นนะครับ ดึงทุกฝั่งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเจาะรูนะครับ เพื่อจะได้สอด ใบลานนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กรีดนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็นำอีกใบหนึ่งสอดออกมานะครับ มาโผล่ด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวหงส์นะครับ ส่วนนี้ก็ตัดออกครับ เหลือไว้ประมาณสักสามนิ้วครับ ตัดออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นำเส้นที่เราได้ตัดออกนะครับ เอามาส่วนนี้เราจะนำมาทำเป็นหัวนะครับ ตัดตรงกลางครับ แบ่งครึ่ง ใช้สองเส้นเหมือนเดิมนะครับ สานเหมือนกันกับตอนที่เราสานตัวครับ ได้สองเส้นแบบนี้แล้วนะครับ สานเหมือนกันกับตอนที่เราสานตัวเลยนะครับ ม้วนมาด้านบนครับ จับเส้นอีกฝั่งหนึ่งสอดมาครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นส่วนของหัวนะครับ เป็นหัวของหงส์นะครับ อ่า เมื่อดึงมาจนแน่นแล้วนะครับ ต่อไปก็เจาะรูครับ เจาะรูนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ดึงครับ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงแน่นๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาตัดส่วนที่เป็นปากครับ เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วครับ เสร็จแล้วก็ตัดโค้งนิดนึงแบบนี้นะครับ ด้านบนโค้งครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ตัดโค้งนะครับ เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนกัน อันนี้ก็จะได้เป็นส่วนของหัว ตัวหงส์นะครับ ต่อไปเราก็จะมาตัดในส่วนของคอครับ ตัดโค้งครับ พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โค้งเหมือนกันครับ ชอบคอยาวคอสั้นเราก็สามารถเผื่อในช่วงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำส่วนหัวนี้เสียบเข้าไปครับ โอเคครับ ก็จะได้ในส่วนของตัวแล้วก็หัวหงส์นะครับ ต่อไปเราก็จะมาฉลุใบลานเป็นส่วนของหางนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็เลือกใบลานนะครับ แผ่นใหญ่ๆครับ มาหนึ่งใบเสร็จแล้วก็ตัดความยาว หก นิ้วครับ จากนั้นก็ฉลุใบลานเป็นลักษณะของหางหงส์นะครับ ตามจินตนาการเลยครับตัดเป็นตัวกระหนกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ตัวกระหนกแล้วครับ ต่อไปเราก็อาจจะมาฉลุใส่ลายอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามเก็บรายละเอียดเล็กน้อยครับ เพื่อความสวยงามครับตอนนี้ก็ได้ส่วนของหางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของหางเราก็จะมาใส่แบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำส่วนของสร้อยหางนะครับ ตัดใบลานมาประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ฉลุครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ ก็จะมาทำขาครับ ใบลานเราก็จะพับครึ่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเป็นส่วนของเท้าครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนขานะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้แหลมนะครับ แทงผ่านขึ้นไปนะครับ จากส่วนของเท้าหงส์แบบนี้นะครับ ตรงส่วนของตัวหงส์ก็จะต้องเจาะรูนะครับ เจาะรูด้านข้างครับ เพื่อจะได้เอาขาเสียบเข้าไปได้ครับ ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งส่วนของลำตัว ส่วนหาง แล้วก็ส่วนขาเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของปีกหงส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของปีกหงส์นะครับ เราก็ตัดใบลาน ขนาดความยาว สี่ นิ้วครับ จำนวน สอง แผ่นครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของปีกครับ ตัดเป็นโครงปีกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำปิ่นนะครับ ปิดหัวไม้ด้านบนครับ วิธีการทำนะครับ ก็จะได้ออกมาลูกแบบนี้นะครับ ตัดแต่งเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปตรงปลายไม้ครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หงสารจากใบลานครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ขั้นตอนการทำยากไหมครับ อันนี้เอาไว้สำหรับตกแต่งได้นะครับ ใส่พานบายสีหรือว่าจะเป็นประดับกระทงลอย หรือว่าจะใช้เพื่องานตกแต่งงานจัดดอกไม้ก็ได้นะครับ ลองไปฝึกทำกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ